อยากให้ใครไหว้เราไหว้เขาก่อน อยากได้ยินคำสุนทรต้องอ่อนหวาน อยากได้รับความยิ่งใหญ่ไมตรีการ ต้องเจือจานช่วยเหลือเอื้อเฟื้อเอ่ย ใจเขาใจเรา ชอบความสุข สรรเสริญยกย่องยอมรับ ตรงกันข้ามใจเขาใจเราก็ไม่รักสิ่งที่ดูถูกเหยียดหยาม กลั่นแกล้งเอาเปรียบสิ่งเหล่านี้ใจไม่ปรารถนา แต่เมื่อเจอสุขและทุกข์เราก็ต้องมาเรียนรู้วิธีทำใจ เจริญพรท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับสู่สถานลานบุญออนไลน์วัดเจดีย์ตำบลคอนสารอำเภอคอนสารจังหวัดชัยภูมิ อาตมาภาพพระอาจารย์โตอภินนฺโทผู้รวบรวมสาระธรรมะดีมาบอกเล่า 90 เพิ่มสติปัญญาและร่วมสร้างบุญบารมีไปพร้อมๆกัน เสนอเรื่องวิธีทำใจ ใจเป็นนายกายเป็นบ่าวท่านผู้ชมทั้งหลาย คำว่าใจเป็นนายหมายความว่าใจเรานั้นเป็นศูนย์รวมของชีวิตมนุษย์ชายหญิงทุกท่านทุกคน เวลาเราสุขเราก็มอบหมายให้ใจทำหน้าที่ เช่นสุขใจภูมิใจดีใจมั่นใจปิติใจอิ่มเอิบใจ ถูกอกถูกใจ แต่ตรงกันข้าม เวลาที่เราทุกข์เครียดวิตกกังวล เราก็ให้หน้าที่ใจ ทำหน้าที่อีกหนักเช่นเดียวกันท่านผู้ชมทั้งหลาย ทุกข์ใจหนักใจอึดอัดใจ เสียใจระเหี่ยใจ น้อยอกน้อยใจกลุ้มอกกลุ้มใจ ไม่พอใจ หลายอย่างท่านผู้ชม มาเรียนรู้เรื่องวิธีทำใจไปพร้อมกัน 1. ตั้งสติเห็นคุณค่าของตนเอง ไม่มีใครรักเราเท่ากับตัวเรา บอกตัวเองเสมอว่าฉันรักตัวฉัน ฉันพร้อมที่จะยอมรับความเสียใจความไม่ถูกความผิดพลาดที่มันเกิดขึ้น เพราะฉันไม่รู้เพราะฉันไว้วางใจเพราะฉันประมาทบ้าง หรือเพราะฉัน ใจง่ายเชื่อคนง่ายรักคนง่ายมากเกินไป จนลืมส่วนที่ ต้องระมัดระวัง มีสติกลับคืนมาท่านผู้ชมทั้งหลายในขณะเดียวกัน แม้ในใจเรามันจะสะอึกสะอื้นร้องไห้ เราก็อนุญาตให้ใจเราร้องไห้ เพราะการที่กายเราใจเราร้องไห้เนี่ย สาร ที่ไม่พึงปรารถนาจะหลั่งออกมาทาง ผิวหนัง จะทำให้เรารู้สึกสดชื่นบ้าง เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมทั้งหลาย เวลาร้องไห้เป็นภาวะของธรรมชาติแล้วเราจะรู้สึกสบาย แต่ร้องไห้ก็อย่าไปร้องไห้นานให้มีเวลาจำกัด แล้วก็กั้นอกกลั้นใจพอละ เสียอกเสียใจแค่นี้ก็พอละกับเรื่องที่มันผ่านมา ต่อไปเองต้องเข้มแข็งมากกว่านี้บอกตัวเองอยู่เสมอตั้งสติให้ได้รู้เท่าเอาไว้กันรู้ทันเอาไว้แก้ถ้าแย่มันก็แก้ไขได้ 2. อย่าออกไปเมา เวลาคนเราเสียใจ อย่ามองหาสิ่งที่มาย้อมจิตย้อมใจ โดยเฉพาะเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกประเภท หรือหนีพ่อหนีแม่หนีคนในครอบครัว ไปนู่นนั่นนี่ในสถานที่ที่สุ่มเสี่ยงการพนันสุ่มเสี่ยง ในการเสพสิ่งเสพติด สุ่มเสี่ยงในการที่จะต้องเสียเนื้อเสียตัวหรือเสียทรัพย์สินเงินทองอะไรมากมายเพราะฉะนั้นเวลาเสียใจมาอย่าออกไป ดื่ม ของมึนเมาเพราะมันสุ่มเสี่ยงท่านผู้ชมทั้งหลายเพราะหลายคนโทษทีอนาคตเสียหายก็เพราะเวลา เสียใจแล้วหันหาเข้าสิ่งเสพติดเหล่านี้ เอาไปเอามาก็กู่ไม่กลับ นะยาวจนกระทั่งติดงอมแงมเสียการเรียนเสียอนาคต เสียการงานเสียครอบครัวอุ้ยมากมายเลย มันความเสียใจให้มองเห็นว่ามันเป็นธรรมดา ไม่มีใครหวังแล้วมันไม่ผิดหวังไม่มี ก็มีสมหวังบ้างผิดหวังบ้าง มีพูดถูกพูดผิดบ้าง ตั้งใจแล้วมันพยายามไม่ดีขึ้นก็ตั้งใจใหม่เริ่มต้นใหม่ เพราะฉะนั้นเวลากุ้มอกกุ้มใจหรือเสียใจก็ต้องทำใจให้ทัน ดึงสติคืนมาให้ได้แล้วก็อย่าหันหาเข้าสิ่งเสพติดสิ่งมัวเมาทั้งหลายท่านผู้ชมมันสุ่มเสี่ยงมากกว่าที่จะปลอดภัย 3. ทำใจ อย่าขังตัวเองอยู่ในบ้าน หรือในที่ทำงานหรือในที่ห้องแคบๆมันสุ่มเสี่ยงมากเพราะฉะนั้น ข้อนี้ก็สำคัญเช่นเดียวกัน เมื่อเสียใจไม่ถูกใจอะไร ผิดหวังเสียใจกับสิ่งที่จะได้ไม่ว่าจะเป็นสิ่งของเป็นคนเป็นความรักเป็นเงินงาน ที่จะได้มาพอไม่ได้แล้วก็ อึดอัดขัดข้องโทษตัวเอง ขังตัวเองทำร้ายตัวเองซึ่งเป็นวิธีที่ไม่ถูก ก็ควรที่จะเปิดใจ นะเปิดใจและยอมรับคำว่ายอมรับก็คือมันไม่มีอะไรถูกใจไปทุกเรื่องท่านผู้ชม คนเราลองคิดดูว่าถ้าอยากได้แล้วมันอยากได้แล้วมันสำเร็จซะทุกเรื่องเนี่ย ความโลภของมนุษย์มันจะพอไหมบนโลกใบนี้ ไม่พอ ตัณหาเสมอด้วยน้ำไม่มี มีความอยากไปไม่สิ้นสุดยุติ เพราะฉะนั้นต้องรู้จักพอประมาณ พอดีพอเหมาะพอควร กับเพศกับวัยกับฐานะที่จะได้ เรียกว่าทำใจให้ได้ อยู่ในสถานที่กับคน ที่เรารักคนที่เราไว้ใจ หรือแม้ก็ มันโกรธเกลียดขึ้นมาน้อยใจมาก็ ขับรถแต่ให้มีสตินะ อย่าเร็วเกินไปไปสถานที่ที่เราไปแล้วรู้สึกสบายใจไปหาคนนู้นแล้วรู้สึกดีใจอบอุ่นปลอดภัย ไปเถอะครับ เป็นวิธีที่ดีทำใจได้ 4. เลิกส่องเฟซ บุคคลที่ทำให้เราเสียใจ เช่นแฟนเก่าหรือเพื่อนที่โกรธเกลียดกัน นะไม่ต้องไปส่องไปดูเขาพอไปดูแล้วมันจะเห็นภาพบาดตาบาดใจเห็นความหลังที่ตั้งใจเอาไว้บาดใจโอ้ยนึกถึงความหลังที่เคยผ่านมา น้อยอกน้อยใจกลุ้มอกกลุ้มใจเพิ่มความโกรธความเกลียดความแค้นอิจฉาริษยามากขึ้น ตรงนี้ก็เลิก หรือเว้นไปสักระยะก่อนให้ใจเย็นๆก่อนค่อยไปดูไปส่องดูด้วยใจที่เป็นกลาง ไม่ใช่ไปดูเพื่อที่จะเหยียดย่ำเยาะเย้ยถากถาง ถ้าดูแล้วจิตใจเราร้อนรุ่มกุ้มก็อย่าไปดู เพราะมันสุ่มเสี่ยงมาก 5. ทำตัวเองให้ยุ่งเข้าไว้ วิธีทำใจเนี่ยเวลาเราเสียใจเรื่องใดท่านผู้ชมทั้งหลายพยายามหากิจกรรมทำในขณะที่เรากิจกรรมทำมันก็ไม่ฟุ้งซ่าน ความโกรธก็จะลดลงเพราะใจไปอยู่กับงานที่ทำ ไม่มีเวลาว่างที่จะนินทาไม่มีเวลาว่างที่จะเสียใจไม่มีเวลาว่างที่จะมากลุ้ม ไม่มีเวลาว่างที่จะต้องมาเครียดกับคนนู้นเหตุการณ์นี้ หากิจกรรมทำจะเป็นงานอดิเรกงานประจำหรืองานใหม่ที่เรารับมาทำหรือเราขนขวายที่จะทำแล้ว มันมีความสุข นะมันมีรายได้หรือมันส่งเสริมจิตใจให้เรามีความเพลิดเพลิน มีความสุขไปในตัวเอง เราก็ทำกิจกรรมที่มันเป็นประโยชน์ หรือไปทำงานจิตอาสา ช่วยชุมชนช่วยสาธารณะ ก็เป็นกุศลเป็นความดีเราก็จะเห็นคุณค่าของตัวเองมากขึ้นเพราะความรู้ความดีความสามารถที่เรามีเนี่ยถ้าเราแบ่งปันไปเป็นแรงกายเป็นแรงใจเป็นทรัพย์สินเงินทองของกินเครื่องใช้ไม้สอยที่มันเป็นประโยชน์ เราไปแบ่งไปปันแล้วมันเป็นความสุขท่านผู้ชมทั้งหลายทำกิจกรรมที่สร้างสรรค์จิตใจเราจะมั่นคงจิตใจเราจะอบอุ่นและมีพลังใจที่ดีมากขึ้น 6. ลบทุกอย่างออกจากใจให้หมด โดยเฉพาะคนที่ทำให้เราเสียใจ เมื่อเขาทำให้เราเสียใจหนึ่งครั้ง เราให้โอกาสแล้ว ครั้งที่สองเขาก็ทำอีก นั่นหมายความว่าเขาไม่ได้รักเราจริงใจ เพราะฉะนั้นเมื่อมีครั้งหนึ่ง มันก็เพียงพอ ครั้งที่สองก็ค่อนข้างหนัก แต่ครั้งที่สามเนี่ยค่อนข้างจะกลั่นแกล้งกันแล้ว เพราะฉะนั้นเราต้องรีบทำใจรีบลบคนเหล่านี้ออก เพราะเขาไม่ได้รักเราอย่างจริงใจจริงจัง ปล่อยให้เขาผ่านไป ปล่อยให้เราเป็นอิสระ ปล่อยให้เราเข้มแข็ง เราให้โอกาสครั้งแล้วครั้งเล่า เขาก็ผิดครั้งแล้วครั้งเล่า จนกระทั่งเราไม่มีแรงที่จะให้อภัย เพราะฉะนั้นลบทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเฟซ เป็นไลน์เบอร์โทรศัพท์ ของฝากดอกไม้กรอบรูป เสื้อผ้านู่นนั่นนี่ คัดออกให้หมดเลยครับ บริจาคได้ก็ยิ่งดี แบ่งปันไปได้ก็ยิ่งดีนะ เอาไปใช้มันเกิดประโยชน์ก็แล้วกันนะ เราจะได้ไม่เห็นสิ่งที่มันบาดใจบาดตา ทำใจให้เข้มแข็ง แล้วก็บอกตัวเองว่าไม่มีเขาเราก็อยู่ได้ เพราะก่อนหน้านี้ก็ไม่มีเขา เราทำไมจะอยู่ไม่ได้ นั่นคือทำใจเราให้เข้มแข็งมากขึ้น เราต้องก้าวไปข้างหน้า เราต้องเดินไปข้างหน้า ไม่ใช่ยืนอยู่กับที่ เสียเวลาเสียโอกาส มัวแต่น้อยใจ ทำไมถึงทำกับฉันได้ พูดอยู่แต่ทำอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นก้าวออกจากจุดที่มันจะทำให้เราต่ำต้อยด้อยสัก เดินออกจากจุดที่ทำให้เราเครียดวิตกหม่นหมอง ไปก้าวไปข้างหน้า แล้วโอกาสข้างหน้าจะเห็นแสงสว่าง เห็นความหวัง เห็นพลังที่ดีงาม 7. อย่าลืมเหตุผลที่ต้องเลิกลากัน เวลาทำใจท่านผู้ชมทั้งหลาย สรรพสิ่งทั้งหลายล้วนเกิดจากเหตุทั้งนั้น ไม่มีอะไรบนโลกนี้ไม่มีสาเหตุ แล้วมันเกิดผลเลย ไม่มี คนจะดี มีน้ำใจ มารยาทดี มีความขยันขันแข็ง เขาก็ได้รับการฝึกอบรมบ่มนิสัย จนเป็นนิสัยใจคอที่ดี คนที่หยาบกระด้าง เป็นคนมักง่าย เอาแต่ใจ ไม่สนใจแคร์ความรู้สึกคนอื่น เพราะเขาถูกอบรมบ่มนิสัย หรือไม่ให้คนอื่นอบรมบ่มนิสัย เชื่อมั่นตัวเองว่าทำอย่างนั้นถูกต้องดีแล้ว ก็ทำแล้วทำอีก จนกระทั่งไม่มีใครเชื่อใจไว้วางใจ เพียงแต่หน้าไหว้หลังหลอก ดูข้างหน้าก็ดูดี เข้าทำนองว่าข้างนอกสดใสข้างในตะติ้งโหน่งนั่นเอง ก็คือหาความดีความงามไม่ได้ มันเหตุผลของคนที่ไม่จริงใจไม่จริงจัง ก็เพราะว่าเป็นคนไม่หนักเอาเบาสู้ ไม่เคารพให้เกียรติซึ่งกันและกัน เมื่อเขาไม่ให้เกียรติเราทำไมเราต้องให้เกียรติเขาเล่าเพราะเขาไม่เห็นสิ่งที่ดีสิ่งที่งาม เมื่อเราพยายามที่จะทำแล้ว ให้โอกาสแล้ว เขาก็ไม่ดีขึ้น ไม่มีอะไรดีขึ้นทำไมเราจะจมปักอยู่อย่างนั้นทำไมเราไม่ให้โอกาสตัวเอง เดินออกจากสิ่งที่มันไม่ดีไม่งาม เพื่อไปเจอโอกาสที่ดีกว่า 8. เริ่มต้นวันใหม่กับวันใหม่ สิ่งที่พลาดพลั้งไปอดีตก็ล่วงเลยผ่านไปแล้ว แก้ไขไม่ได้ เสียใจก็แค่นั้นเอง กลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้ อยู่กับวันใหม่ ให้สิ่งที่เป็นของเก่า ทุกโทษผิดหวัง เป็นเพื่อน หรือเป็นประสบการณ์ที่ผ่านเข้ามาในชีวิตเรา เป็นลีลา เป็นจังหวะ เป็นโอกาสช่วงตอนหนึ่ง ที่ทำให้เราได้เรียนรู้ ทำให้เราได้ศึกษา ทำให้เราได้เข้มแข็ง จริงๆแล้วสุขและทุกข์ในท่านผู้ชมทั้งหลาย มันเป็นบทเรียนชีวิต ที่ไม่มีสอนในมหาวิทยาลัย หรือวิทยาลัยในโรงเรียนทั้งหลาย มันใช้ชีวิตทั้งชีวิต เรียนรู้ดูจำ เข้าทำนองว่าเจ็บแล้วต้องจำ จำแล้วต้องนำมาปรับใช้ให้เกิดประโยชน์ สิ่งไม่ดีเราก็ไม่ได้จดได้จำปล่อยปละละทิ้งไป ส่วนอะไรที่ดีจดไว้จำไว้ นำมาปรับมาปรุงมาเติมมาเสริมมาต่อยอดให้ดีขึ้น เป็นสิ่งที่ดีและงดงาม ถ้าเราไม่ให้โอกาสตัวเองถามว่าคนอื่นจะให้โอกาสเราได้อย่างไรเมื่อเราต้องให้โอกาสตัวเอง เดินลุกออกจากที่มันทุกข์ หม่นหมอง เริ่มต้นวันใหม่ ด้วยจิตใจที่เข้มแข็ง และให้เกียรติตัวเอง ข้อนี้สำคัญ ให้เกียรติตัวเองเห็นคุณค่าตัวเอง เรามีความรู้ มีความสามารถ มีงานทำโทษทีมีรายได้ บางคนมีสังหาริมทรัพย์อสังหาริมทรัพย์ เยอะก็ต้องลุกขึ้นมาดูแลตัวเอง ปรับปรุงตัวเองทำตัวเองให้มีค่า แล้วก็อย่าพึ่งไปรักใครง่ายๆ อย่าไปเชื่ออะไรใครง่ายๆ จนกว่าจะมั่นใจเชื่อใจได้เพราะฉะนั้นให้เกียรติตัวเอง แล้วคนรอบข้างเขาก็จะให้เกียรติเรา 9. ขอบคุณทุกประสบการณ์ชีวิตที่เข้ามาทำให้เข้มแข็งทำให้หนักแน่นทำให้รู้ การคบคนทำให้รู้นิสัยใจคอทำให้รู้ความรักทำให้รู้ความโกรธความเกลียด ความอิจฉาริษยา มันเข้าอยู่ในชีวิตของคนเรา พร้อมที่จะเรียนรู้และทำใจให้ได้ ข้อที่ 10 ปลีกเวลาทำบุญสุนทรทาน เพื่อให้จิตใจมีที่พึ่ง จิตใจที่ว้าเหวอ่อนแอและอ่อนไหวเพราะไร้ที่พึ่งหรือไร้สรณะคือที่พึ่งนั่นเอง ที่พึ่งอันประเสริฐนั้นองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสว่าพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิหมายถึงเอาพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งทางใจเพราะพระองค์ทรงเป็น ศาสดาเอกของโลกมีความดีมีพระบริสุทธิ์ที่คุณให้เราได้กราบได้อย่างสนิทใจพระองค์มีพระปัญญาคุณที่เฉลียวฉลาดผ่องใส และพระองค์มีพระมหากรุณาคุณคือช่วยเหลือสงเคราะห์ญาติช่วยเหลือสรรพสัตว์มวลมนุษยชาติทั้งหลายให้รู้บุญแล้วก็ขนขวายทำดีเพื่อตัวเรา รู้เรื่องบาปเพื่อที่จะลดละ สิ่งที่มันเป็นลบมาทำสิ่งที่เป็นบวกคือกุศลและความดีเพราะกุศลและความดีจะเป็นสรณะเป็นที่พึ่งนั่นหมายถึงธัมมังสรณังคัจฉามิเอาพระธรรมเป็นที่พึ่งความดีทำไว้ที่ไหนจะเป็นมิตรแท้เป็นเพื่อนแท้เป็นเกราะป้องกันภัยเป็นอาภรณ์อันงดงามเป็นพลังใจที่เข้มแข็งให้เราอยู่ได้อย่างมีความสุขแม้อยู่คนเดียวอยู่กับครอบครัวคนอื่นก็อยู่ได้อย่างมีคุณค่าสง่างามอยู่ในชุมชนสังคมได้อย่างเปิดเผยและมีความสุขมีความมั่นใจเพราะมีความดีเป็นที่ตั้งมีความดีเป็นพลังก้าวไปข้างหน้าสังฆังสรณังคัจฉามิมีพระอริยสงฆ์ทั้งหลายเป็นต้นแบบต้นอย่างทำความดีสร้างบารมีแม้จะเจออุปสรรคให้นึกถึงว่ามารไม่มีบารมีไม่แก่กล้า ชีวิตเรา หลายคนเคยเล่นหมากรุก หมากรุกเล่นอย่างต้องคิดหมากชีวิตที่เราเดินก็ต้องคิดให้มากเช่นเดียวกัน คิดไปในทางที่ดีแม้จะเจอลบก็คิดในทางที่ดีให้ได้เพราะทางที่ดีๆเดินแล้วปลอดภัยสบายใจ คิดดีพูดดี คิดดีคบคนดีชีวิตก็จะปรับเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีทำใจให้ได้ทำใจให้เป็นชีวิตจะสงบเย็นและมีความสุข ขอบคุณและขอเป็นกำลังใจญาติธรรมทั้งหลาย ให้มีใจที่ดีงาม มีใจสงบมีใจเยือกเย็น แล้วสิ่งที่ดีงามจะเกิดขึ้นกับท่านและครอบครัวสาธุโขโมทนาพาให้ชื่นจิตราบรื่นปรีเปรมเกษมสันอายุมั่นขวัญยืนทุกคืนวันทรัพย์อนันต์โชคทวีมั่งมีเอ่ยเจริญพร